ฮักหวานทำเองได้.. อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำโกโก้ร้อน สำหรับวัตถุดิบที่จะต้องใช้ก็จะมีน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ผงโกโก้ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ นมข้นจืด ยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้วก็ไปทำกันเลย ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็มาตักผงโกโก้ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ จะได้รสชาติที่เข้มข้นครับ ผงโกโก้ที่เราใช้วันนี้เป็นผงโกโก้ตรามือครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงโกโก้ละลายให้หมดครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลละลาย เราจะใช้นมข้นจืดปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตรครับ คนให้เข้ากัน แล้วเทใส่แก้วพักไว้ แล้วก็นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร เทลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนเช้าๆกินกับปาท่องโก๋อร่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ